อาหารสีดำ
อาหารสีดำ
โคคาโคล่า
ว้าว ช็อกโกแลต
มันคือเยลลี่ สองส้ม
เอาละนะ
ถุงมือเคียวโฮ
นี่
คนไม่ออกก็แพ้ไปปักกระเป๋ากระยิ่งฉุบ ชนะแล้ว
ลองทอดเยลลี่ยาง
รสชาติแย่มากเออ
ฮับบ้า
บ้าบ้าหนึ่งสองสาม
ว้าว เยลลี่รสโคลา
ทวิสเลอร์ เออเธอกินสิ ทวิส เข้าไปในจมูกแล้วอ่ะ คนไม่ออกก็แพ้ไปปักกระเป๋ากระยิ่งฉุบว้า ชนะแล้ว เริ่มได้ อร่อยไหม แข่งตะเกียบ เริ่มได้ เออนี่มันอะไร
อ้าหักไปแล้ว
เจ็ดอัน
แปดอัน
Yes!
yes
ลองทาด อ่าหนึบหนับดีจริงๆ ตายแล้วมันหักครึ่ง ไส้อั่วหมึกดำ คนชนะเลือกได้ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ซอสมะเขือเทศ
อ่า
อร่อยจังเลยอ่ะ กินให้อร่อยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้ อ่าเผ็ดเกินไปแล้ว
อมยิ้ม
ร็อกแคนดี้ มาทำลายมันกัน สองสาม ตายแล้วมันหักครึ่ง Black Churros อันนี้อร่อยที่สุดในวันนี้เลย
บ๊ายบาย